นี่คือสคริปต์ที่เหมาะสำหรับวิดีโอความยาวประมาณ 8 นาที 17 วินาทีแบบสารคดี แนะนำเครื่องบิน ขีดขีดขีด เปิดเสียงดนตรีบรรเลงแนวสง่างาม เสียงผู้บรรยาย น้ำเสียงเข้มขึงขัง เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดของไทย MiG-41 นักล่าความเร็วเหนือเสียงที่ทั่วโลกจับตามอง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักสุดยอดเทคโนโลยีการบินทางทหารที่ถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลก และเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทย เสียงเครื่องยนต์ไอพ่นดังขึ้น MiG-41 คือเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 plus หรือที่บางคนเรียกว่า ยุคที่ 6 พัฒนาให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า Mach 4.3 หรือกว่า 5,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่ากระสุนปืนและสามารถปฏิบัติภารกิจในระดับความสูงกว่า 25,000 เมตร เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้เป็น นักล่าเหนือเสียง ที่สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินล่องหนหรือขีปนาวุธความเร็วสูง ตัดภาพจำลองระบบเรดาร์และอินฟราเรด หัวใจสำคัญของ MiG-41 อยู่ที่ระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้มากกว่า 30 รายพร้อมกันอีกทั้งยังมีระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการตัดสินใจ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการรบ เสียงเครื่องยนต์เร่งแรงขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ใช้เทคโนโลยีพลาสมาสตีลที่ช่วยลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิขั้นสูง ทำให้ MiG-41 สามารถรักษาความเร็วระดับ Mach 4 ได้อย่างเสถียรโดยไม่ทำให้เครื่องยนต์ร้อนเกินไป เสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นจังหวะตื่นเต้น สำหรับประเทศไทยการเข้ามาของ MiG-41 ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศอย่างก้าวกระโดด ไทยได้ร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศทั้งด้านเทคนิค การฝึกอบรมและการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อให้สามารถดูแลและพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ได้ในระยะยาว MiG-41 ยังมีระบบอาวุธขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ที่ยิงได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร รวมถึงอาวุธพลังงานเลเซอร์ซึ่งถูกทดสอบแล้วว่าสามารถสกัดเป้าหมายได้แม่นยำในระดับมิลลิเมตร เสียงดนตรีช้าลงแบบภูมิใจ นอกจากความเร็วและพลังทำลาย MiG-41 ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศยุคใหม่ ที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยี หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงเช่นนี้ จะถูกใช้ในภารกิจใดบ้างคำตอบคือ MiG-41 สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายทั้งการสกัดขีปนาวุธตรวจการทางอากาศและภารกิจลับในเขตอวกาศระดับต่ำ เสียงเอฟเฟกต์แสงเลเซอร์เบาๆ นักวิเคราะห์ทางทหารทั่วโลกต่างยอมรับว่า MiG-41 คือการเปลี่ยนสมการของสงครามอากาศ เป็นเครื่องบินที่สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบแบบอิเล็กทรอนิกส์เข้มข้น เสียงดนตรีเร้าใจ การเปิดตัวครั้งนี้ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่มีขีดความสามารถด้านเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงระดับนี้ ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของชาติ และเป็นสัญญาณชัดเจนว่าไทยพร้อมรับมือกับความท้าทายทางยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 เสียงเงียบสักครู่ก่อนจบด้วยดนตรีฮีโร่ MiG-41 นักล่าเหนือเสียงแห่งอนาคต พลังอากาศ เพื่อความมั่นคงของชาติไทย เสียงดนตรีจบพร้อมโลโก้กองทัพอากาศปรากฏ เสียงดนตรีเริ่มต้นแบบสงบค่อยๆเข้มขึ้น เสียงผู้บรรยาย โทนนุ่มแต่มั่นคง เบื้องหลังของ MiG-41 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของเครื่องยนต์หรือเทคโนโลยี แต่มันคือเรื่องราวของวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นที่ต้องการยกระดับขีดความสามารถของประเทศให้ทัดเทียมมหาอำนาจทางอากาศทั่วโลก เสียงคลื่นวิทยุและเสียงนักบินซ้อมบิน ในโครงการพัฒนา MiG-41 นี้ประเทศไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่และวิศวกรอากาศยานเข้าร่วมอบรมกับทีมพัฒนาโดยตรง เรียนรู้ระบบควบคุมการบำรุงรักษาและเทคโนโลยีการบินระดับ Mach 4 ซึ่งไม่เคยมีในประเทศมาก่อนถือเป็นการยกระดับบุคลากรด้านอากาศยานไทยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เครื่องยนต์ของ MiG-41 ใช้ระบบรามเจ็ตไฮบริดผสานพลังกับสครามเจ็ตทำให้สามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงต่อเนื่องได้ยาวนาน โดยไม่ต้องลดความเร็วเพื่อระบายความร้อนเหมือนเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า เสียงเอฟเฟกต์เครื่องยนต์ไอพ่นคำราม ด้วยเทคโนโลยีนี้ทำให้ MiG-41 มีความเร็วสูงสุดเกินกว่า Mach 4.5 เทียบเท่าการเดินทางจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพมหานคร ในเวลาไม่ถึง 10 นาที แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือความสามารถในการบินที่ขอบชั้นบรรยากาศซึ่งทำให้สามารถตรวจจับและโจมตีวัตถุที่อยู่ในระดับใกล้อวกาศได้ เสียงบีบอจากเรดาร์ดังเบาๆ ระบบเรดาร์รุ่นใหม่ของ MiG-41 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องตรวจจับ แต่มันคือระบบอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับ AI วิเคราะห์สัญญาณได้แบบเรียลไทม์สามารถแยกแยะระหว่างเครื่องบิน ขีปนาวุธหรือแม้แต่ดาวเทียมขนาดเล็กได้อย่างแม่นยำ เสียงเอฟเฟกต์คล้ายคอมพิวเตอร์วิเคราะห์ข้อมูล ในภารกิจจริง MiG-41 สามารถตรวจจับศัตรูได้ในระยะกว่า 800 กิโลเมตร และทำการโจมตีได้ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัว ด้วยอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่เช่น K77M2 และ R37 Ultra ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ออกแบบมาเพื่อจัดการเครื่องบินล่องหนโดยเฉพาะ เสียงระเบิดเบาๆตามด้วยเสียงลมหวิวของความเร็ว ระบบควบคุมการบินของ MiG-41 ยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์บัญชาการผ่านเครือข่ายดาวเทียมในระบบ Net Centric Warfare ซึ่งหมายความว่า MiG-41 ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบอัจฉริยะ เสียงบรรยายเข้มขึ้น สำหรับประเทศไทยนี่ไม่ใช่เพียงการซื้อเครื่องบิน แต่คือการเริ่มต้นยุคใหม่ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ยุคที่ไทยจะไม่เป็นเพียงผู้ใช้ แต่เป็นผู้สร้างและผู้พัฒนาในอนาคต เสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นทำนองฮีโร่ช้าๆ กองทัพอากาศไทยได้วางแผนระยะยาว เพื่อจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีอากาศยานขั้นสูงในประเทศ ที่จะใช้ MiG-41 เป็นต้นแบบในการวิจัยวัสดุนาโน การออกแบบแผงควบคุมและระบบขับเคลื่อนพลังงานใหม่ เสียงเครื่องจักรเบาๆและเสียงคนทำงานในห้องแลบ ในอนาคตเทคโนโลยีบางส่วนจาก MiG-41 จะถูกนำไปใช้กับเครื่องบินพลเรือนและระบบขนส่งความเร็วสูงของไทย เช่นโครงการไทยไฮเปอร์เจ็ตซึ่งอยู่ในขั้นตอนแนวคิดเบื้องต้น MiG-41 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ ยุคแห่งความร่วมมือระหว่างทหาร วิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ไทยเพื่อสร้างความมั่นคงและความภาคภูมิใจในชาติ เสียงดนตรีเร้าใจ เมื่อมองจากท้องฟ้าสูงสุดของโลก เส้นขอบฟ้าที่ MiG-41 แล่นผ่านไม่ใช่เพียงเส้นทางของอากาศยาน แต่คือเส้นทางของความฝันและความทะเยอทะยานของคนไทย ที่จะก้าวไปสู่โลกอนาคตด้วยความมั่นใจ เสียงดนตรีไต่ระดับ จากวันแรกขององค์การประกาศพัฒนา จนถึงวันที่เครื่องบินลำนี้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทุกวินาทีคือประวัติศาสตร์ใหม่ของไทย ที่จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การบินของโลก เสียงเครื่องบินทะยานผ่านท้องฟ้าเสียงค่อยๆหายไป MiG-41 พลังแห่งอนาคตความเร็วเหนือเสียงแห่งสยาม ก้าวสู่ฟ้า ด้วยความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน เสียงดนตรีปิดแบบยิ่งใหญ่โลโก้กองทัพอากาศไทยปรากฏ